ใช่อ้าวออกไปแล้วตกใจไปซะแล้ว
ออกแล้วเว้ย
ปฏิบัติกรรมของคนที่ไม่ค่อย อาจจะรู้เนาะอันนี้กำลังทำรังใหม่ รังเก่าเนี่ยบินไปหมดแล้วตกใจอืม มันตกใจมันไปหมดแล้ว
กำลังสิมันสิเริ่มสิเฮ็ด
เนี่ยนี่กำลังจะเริ่มรังใหม่เนี่ยเออมัน
กำลังเฮ็ด
ต้นเล็กๆแค่นี้ทำไมมันอยู่หลายตัวเนี่ย โอ้โห ธรรมชาติสรรสร้างอืม รังนกอะ ธรรมชาติสรรสร้างนะทุกคนนะครับเนี่ย ไม่มีใครเลี้ยง มันมาทำรังเองนะเต็มเลยนะอืมนู่น หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดลังอ่ะ สิบสองสิบสามอยู่นู่นนู่นอืมแสดงว่าล้อมรอบนี่มัน อุดมสมบูรณ์ดี